ศาสนาก็เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง
พุทธเริ่มจะแผ่วความนิยมใน
ยุคสมัยมันแค่เปลี่ยนไป
ที่เสื่อมอะคือมนุษย์เรา
ศาสนาพุทธก็คือศาสนาพุทธ
หนุ่มๆสาวเนี่ยมานั่งสวดมนต์ได้เยอะขึ้น
เรื่องที่เขาทำแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในสังคมก็ได้
มหาเถรสมาคมก็ทำอะไรก็ไม่ได้
ยังมีวัด ยังมีคนบวชยังมีประเพณีที่จะต้องมีการบวช
ถ้าเราเทียบกับสมัยพุทธกาลก็คิดว่าน่าจะเสื่อมลงเพราะเราคงไม่เห็น พระสงฆ์ที่น่าเลื่อมใสมากๆในระดับที่เราคิดว่าเป็นระดับพระอรหันต์ได้ยินท่านพูดคำสองคำปุ๊บเรารู้สึกว่าเราบรรลุทันทีเราคงไม่ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
ศาสนาพุทธเริ่มจะแผ่วความนิยมในประเทศไทยเท่านั้นแต่ศาสนาพุทธในในในประเทศเราเนี่ยข้อเท็จจริงคือในตามต่างจังหวัดก็ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ไม่ได้เสื่อมอย่างที่เราคิดในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเท่านั้นแหละที่ศาสนาพุทธอาจจะแผ่วลงมันก็ไปประกอบกับผู้สืบทอดศาสนาเองคือพระซึ่งข่าวแต่ละข่าวที่มันออกมามันออกมาในทางลบเป็นส่วนใหญ่
เสื่อมไม่ได้เสื่อมที่คำสอนหรือศาสนาแต่เสื่อมที่คนที่ยึดถือและไม่ปฏิบัติตามคำสอนมากกว่า
ไม่เสื่อมนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ ดู เบี่ยงเบนประเด็นไป นะอย่างเช่น มี องค์กรทางศาสนาเนี่ย เผยแพร่บิดเบือนคำสอนของศาสนาไป แล้วก็ไม่เห็นที่จะมี ฝ่ายของศาสนาจะจัดการได้
ศาสนาเนี่ยมันควรจะแบบ เป็นที่พึ่งแต่ว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงสมัยเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นศาสนาเป็นที่พึ่งเลยศาสนาเนี่ยได้เป็นทั้งเครื่องมือทางการเมืองเป็นต้นตอของอำนาจ และมาถึงปัจจุบันเนี่ยศาสนาก็เป็นแค่อะไรเป็นแค่สัญลักษณ์หรือเปล่าว่าเราอ่ะประเทศเรามันมีศาสนา
แต่ตัวที่มันเป็น มันเป็นแก่นจริงๆอย่างเช่นหลักธรรมมันก็ไม่เคยเปลี่ยน พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนก็ยังเราก็มีพระพุทธเจ้าคนเดียวเหมือนเดิมตลอดแต่ว่าสิ่งต่างๆก็คือว่าเราที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาต่างหากที่ไปตีความแล้วทำให้คุณค่านั้นนะมัน มันดีขึ้นหรือว่ามันเสื่อมลง
ครูว่าวัตถุนิยม วัตถุนิยมในยุคนี้มันเข้ามาทำให้เกิด เกิดเขาเรียกอะไรนะ ปรากฏการณ์ที่ว่า พระ พระเห็นคุณค่า พระเห็นคุณค่าของวัตถุนิยมมากขึ้น มันมันจึงเกิดมี เอ่อเขาเรียกอาบัติปะ อยากจะมีนั่นอยากจะมีนี่อยากจะมี iPhone iPad อยากจะมีรถอยากจะมีเงินเยอะๆเพื่อไปตอบสนองความต้องการ ครูมองในเรื่องนี้นะความที่มันเสื่อมแต่ครูว่าพุทธศาสนา มันก็ยังอยู่ของมันแหละแต่ครูมองว่าคนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้น กับ กับคนที่เขาเรียกอะไรนะ มองในมุมที่ว่าไปหาผลประโยชน์กับกับศาสนาก็มี
ต้องถามก่อนว่า คนที่สอนอยู่คนที่ปฏิบัติอยู่ในศาสนาพุทธนั่นน่ะ ตัวเองอะเข้าใจแล้วหรือยังที่เอามาสอนเอามาปฏิบัติ ถึงมันจะดูดีงามแต่ถ้ามันไม่ได้เข้าถึงแก่น พี่ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น คนที่เข้าวัดทุกวัน แต่ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์กับคนในบ้านได้ยังไม่สามารถพูดจาดีๆกับคนรอบข้างได้ พี่ถือว่า คนพวกนั้นก็เป็นขยะของศาสนา
นะก็คงเสื่อมลงอะนะในตอนเนี้ยคืออย่างนี้ถ้าเกิดเราไปดูในประวัติพุทธกาลเนี่ยนะฮะ ศาสนาพุทธเนี่ยนะหรือศาสนาในช่วงศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยในมหากัปหนึ่งเนี่ยจะเกิดพุทธเจ้าขึ้นตามมหากัปนั้นๆอย่างเช่นในมหากัปเนี่ยจะเกิดพุทธเจ้าขึ้นห้าพุทธองค์นะซึ่งเราอยู่ในช่วงขององค์ที่สี่นะคือสมณโคดมเนี่ย การเกิดพุทธเจ้านะ เมื่อเกิดพุทธเจ้าเสร็จแล้วโลกจะดี นะพุทธเจ้าลงมาก็จะเทศโปรดต่างๆมากมายโลกก็จะดีนะโลกก็จะดีขึ้นเรื่อยๆๆๆๆพอเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็จะทำให้โลกเนี่ยดีถึงจุดสูงสุด นะโดยคนในสมัยก็จะมีการขึ้นสวรรค์มากขึ้นคนในชมพูทวีปก็จะมีการขึ้นสวรรค์มากขึ้นนะเมื่อคนขึ้นสวรรค์มากขึ้นโลกก็คือแสดงให้เห็นเลยว่าโลกมันดีนะเพราะคนที่อยู่ในเขตที่พระพุทธเจ้าประสูติหรืออยู่ในเขตที่พระเจ้าอยู่ได้คนที่อยู่ใกล้อย่างเช่นโยมอุปถัมภ์พุทธเจ้าพระเจ้าพิมพิสารนะหมอประจำตัวพระองค์นะหมอชีวกะโกมารภัจหรือจะเป็นอนาบินโชติกาเศรษฐีพระนางพิมพาโสธยาหรือใครต่างๆมากมายนะคนเหล่านี้นะก็อยู่ในยุคที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เจริญในยุคที่ศาสนากำลังเจริญแต่เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานนะ ก็เหลือไว้เพียงคำสอน เมื่อเหลือเพียงคำสอนเสร็จแล้วเนี่ยโลกก็จะคงที่อยู่พักหนึ่ง นะโลกจะคงที่อยู่พักหนึ่งเมื่อคงที่อยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วโลกจะค่อยๆแย่ลงนะโลกจะทรุดทรุดทรุดลงเรื่อยๆด้วยคำคนก็จะเปลี่ยนไปคำสอนก็จะละเลือนหายไปเรื่อยๆนะคนก็จะมีทัศนนิสัยที่เปลี่ยนไปเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่ไม่มีไม่มีหลักสอนที่เป็นๆไม่มีการเกิดอัศจรรย์ไม่มีการที่จะแบบว่า ไม่มีการเกิดอัศจรรย์ไม่มีการที่จะเจอคนที่แบบว่าทำดีแล้วมันได้ดีจริงๆนะความเชื่ออะไรก็จะเสื่อมลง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 จนมาถึงตอนนี้สมณโคดมสวรรคตเอ่อปรินิพพานไปนานแล้วนะมาถึงตอนเนี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันก็เลยดูแย่นะศาสนาก็เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงนะเสร็จแล้วเนี่ยเราจึงต้องรอไงถ้าเกิดในพุทธกาลเนี่ยนะในประวัติพุทธกาลเนี่ยเราก็ต้องรอให้พระพุทธเจ้าองค์ใหม่จะลงมาต่อสมณโคดมคือพระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมตอนนี้อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะที่ลงมาจุติโลกก็จะดีขึ้น